เกมรักนักล่าบาร์ลับ
แหม
นะครับเรื่องนี้ใช้นักแสดงผู้ชายพระเอกของเรา 6 คน แล้วก็ใช้นางเอกอีก
ค่ะ
6 คนนะครับ
โอ้โ
โอ้โ
แต่วันนี้
ห
ห
มาได้แค่ 3 คน
อ่า
นะครับ ก็คือน้องมุกน้องลีแล้วก็ปันปันนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ครับ
ใคร
ให้ตัวแทน3คนพูดถึงความแซ่บของเรื่องนี้หน่อยไหมคะ
อ่า ลีครับ
ครับผม
คุณไปล่าใครครับเรื่องนี้ฮะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันหมายถึง กลุ่มคนนะฮะกลุ่มหนึ่งที่ไปอยู่ในสถานที่ลับแห่งหนึ่งฮะ
อ่า
โดยสถานที่ลับนี้เมื่อกี้น่าจะเห็นกันแล้วว่าเราใช้นามแฝงกันครับผม
ครับ
ก็ในแต่ละ part ของบุคคลเนี่ยก็จะมีเรื่องของ กับคู่ของเขาฮะก็ต้องรอดูกันฮะว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ได้ข่าวคู่ของคุณนี่คนแบบรอคอยให้มาจับคู่กันมากเลย คู่ของคุณใครฮะ
น้องมุกครับ
ค่ะ
นี
น้องมุกฮะ
่
มุกมุกเป็นไงคะ
ค่ะก็เคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้วค่ะก็
ครับ
ใช่ครับประมาณ5-6ปีก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนแยกย้ายกันไปเติบโตฮะแล้วเราก็กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งใน
เออ ครับ
part ที่โตขึ้นแล้ว
อ่า
โตขึ้นและแซ่บขึ้นด้วยใช่ไหมคะมุกคะ
อ๋อแซ่บขึ้นนิดนึงค่ะยังไงก็ขอให้ติดตามกันค่ะ
แล้วปันปันล่ะฮะแซ่บไหมฮะเรื่องนี้แซ่บไหมฮะ
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
นี่
เฮ้ย
แต่วันนี้ฉายเดี่ยวค่ะพระเอกไม่อยู่
อ่านี่ผ่านไปหนึ่งเรื่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรื่องต่อมาคือยังไงครับ
เรื่องต่อมานะครับ